ช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติค่ะ
ค่ะ
ครั้งที่ 37 พัทลุงเกม เริ่มกันที่การแข่งขันลีลาศค่ะ โดยมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ วิทยาเขตพัทลุง นายวินสิทธิเชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะ รวมเปิดการแข่งขันลีลาศกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 พัทลุงเกม
อืม
ซึ่งการแข่งขันลีลาศครั้งนี้ค่ะ ก็เพื่อที่จะค้นหานักกีฬาที่มีความสามารถในระดับชาติและระดับนานาชาติ แบ่งเป็น 2 ประเภทค่ะ ก็คือ standard และลาตินอเมริกัน ชิงเหรียญรางวัลประเภทละ 5 รุ่น รวม 10 เหรียญ
ค่ะ
มีนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด 138 คน บรรยากาศการแข่งขันลีลาศเยาวชนแห่งชาติในครั้งนี้ค่ะ เป็นไปอย่างสนุกสนานและก็เร้าใจตลอดจนการแข่งขัน โชว์สเต็ปเทปแซ่บไฟลุกค่ะจังว่าบนฟลอร์เต้นลีลาศนะคะ
อา นี่
เต้นอวดลวดลายกันในงานนะคะ รวมทั้งกองเชียร์ด้วยที่ออกเสียงเชียร์กันอย่างสนุกสนาน ซึ่งการแสดงก็ได้สร้างความตื้นตาตื้นใจ แล้วก็ความประทับใจให้แก่ผู้ที่มาเยือนแล้วก็เฝ้ารอคอยเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ส่วนที่โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยจังหวัดพัทลุงค่ะก็เป็นการแข่งขันเซปักตะกอนะคะรอบชิงชนะเลิศจำนวนเซโคค่ะหนึ่งในนั้นค่ะก็มีโรงเรียนจากจังหวัดพัทลุงชิงกับโรงเรียนจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งผลการแข่งขันค่ะโรงเรียนจากจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีความเฉียบขาดมากว่าก็สามารถเอาชนะโรงเรียนจากจังหวัดพัทลุงไปได้2-1 เซตค่ะด้วยสกอร์18-21 แล้วก็21-13 21-15 แล้วก็คว้าเหรียญทองได้สำเร็จนะคะการแข่งขันเซปักตะกอรอบชิงชนะเลิศประเภทโคหญิงนั้นนะคะก็มีเพื่อนๆนักเรียนเนี่ยเขารวมเชียร์แล้วก็กองเชียร์เนี่ยกันอย่างคึกคักเลยค่ะเชียร์ต้องบอกว่าแบบออกรสชาติครบเครื่องนะเรียกได้ว่ามันนุกนานเลยนะคะส่วนผลการแข่งขันค่ะประเภทโคชายเนี่ยโรงเรียนจาก
อืม
songkhla เนี่ยก็แพ้โรงเรียนจากมหาสารคามไปที่0-2 เซตนะคะประเภทโคหญิงค่ะโรงเรียนจากร้อยเอ็ดก็ชนะโรงเรียนจากจังหวัดพัทลุงไปที่2-1 เซตค่ะแล้วก็ประเภทเดี่ยวชายเนี่ยโรงเรียนจากสุพรรณบุรีแพ้โรงเรียนจากนครปฐม0-2 เซตค่ะแล้วก็ประเภทเดี่ยวหญิงค่ะจากโรงเรียนราชบุรีชนะโรงเรียนจากนครปฐมไปที่2-0 เซตนะคะ